ออกจากสำนักราชครู พบกับลูกสาวราชครูครับ รับบทโดยน้องน้ำเพชรเนกราบครับ นางเอกคู่ขี้ของพระเอกศรรามครับพี่น้อง
พี่มังคยอ
ลำไมอ่ะ
จะไปไหนจ๊ะ
ทายาทของพระเอกมนรัก
ลำพระเอกล
นางเอกดวงแก้วครับ
ไอ้แฟนกู
รับบทเป็นลูกสาวของราชครู
ำมาขายโบเหรอ
พี่มังคยอ
ชุดเขา
น้องขอเวลา
กันที่มา
แฟนกู
ฟังกันที่มา เผยใจ ก่อนพี่จะจากน้องไป ในยามที่ไม่ เห็นหน้า
กันที่มา
กันที่มา น้องวันนี้
กันที่มา
อยากบอกรักพี่ มังคยอ หัวใจของพี่ น้องนี้จะขอ จึงหลบหน้าพ่อ มาหา รักจากใจ ให้ พอเนื้อเย็นเสมือน ดังเป็นแก้วตา
สำหรับยอดพระป่าที่พี่น้องร่วมกันทำบุญหน้าโรงลิเก ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แปดร้อย บาทครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ
ไม่เกี่ยวอะไร ทะลุเป้าด้วยอ๋อ
เห็น น้องกันที่มา
จ๋าพี่มังคยอ
แฟนแฟนกูใส่เสื้อในซะด้วย
เมื่อขวางหน้า เราอยู่ เจ้ามังคยอ ก็พอจะรู้
ขอบคุณนะ
สังเกตดู ที่ท่า
มาหากู
เรานี้กิน บนเรือน ไม่คิดถ่ายเปื้อน หลังคา
แหม
กันนี้มา แบะสยามเชียวนะ
พูดจะไม่กล้ายิ้มเลย
โบใหญ่กว่าหัวพี่อีกอะ
ชุดเขาเป็นแบบนี้
เฮ้ยน่ารักนี่กันที่มา
และสวยหรือเปล่าล่ะ
สวยมาก กันที่มาถ้ากันที่มาอยู่กับพี่นะกันที่มาไม่ต้องทำอะไรเลย พี่ก็ไม่ทำอะไรดูสิเราสองคนจะกินอะไรกัน
เรื่องของพี่เหอะ
รับรางวัลก่อน
มึงจะหากูนึกว่าจะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
หาเลี้ยงเขา
นี่กันที่มาชอบกูแน่มึงเห็นไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
รางวัลทะลุเป้าเลย
กูกำลังจะเลยเข่าแล้ว ไอ้นี่ลากพื้นเลยเนี่ย
แบะของพี่ น่ารักอ่ะ
พูดอย่างนี้
อี
กันก็เขิน โอ๊ยขอโทษจ้ะ เขินไปหน่อย
มึงอะเขาเรียกว่าเข้าไม่ถูกเส้นเขา
เขาไม่ชอบอ่ะ
เขาไม่ชอบมึงหรอกมึงไปอะไรเนี่ยไปยิ้มปากบงปากแบะอะไรของมึงอะ
ทำไมทำไงอ่ะ
ไม่ถูกเพราะมึงเขาเป็นนางเอกเขาก็ต้องชอบพระเอก
เอาชอบพระเอก
ไปแบบมาพระเอกอ่ะกัน
เอาว่าพระเอกไปเลย
กันที่มากะลักจ้าเอ๋ย
อุ้ย
กะละครั้งนี้ที่เจ้ามาที่นี่ จะมาด้วยกะไรหรือ
เหลิมชัยเหลิมชัย
แหม ยิ้มทีเห็นเหงือกข้างในเลยนะ
เฮ้ยบ้า
เขาเขินน่ะ
อาย
กันที่มา
จ๋า
ยอดรักของพี่
คือที่กันมาเนี่ยกันก็มารอพี่มังแหละ
นั่นไง มาหาพี่ มัง
มังคยอจ้ะ
มัง
พี่มังคยอ
มังคยอ
อืม
มา
ไม่ใช่มังทงาย
จ้ะ
เฉลิมชัยมายืนคู่กับจำรูนตรงนี้นี่
ฮะ
เขาไม่ชอบมึงแล้ว
ทำไมต้องจำรูนด้วย
ใครชื่อมังชงายบอกว่าชื่อมังชะลูด
มังชลูด
พี่มังคยอ
อันนี้มึงอะมังอะไรเนี่ยมังคุด
แหม
มีอะไรเหรอกันที่มา
วันนี้น่ะพี่จะกลับบ้านแล้วไม่คิดจะลาคนอื่นเขาบ้างเลยหรือไง
พี่น่ะลาท่านราชครูสิงหราและเขาเพื่อนๆในสำนักหมดทุกคนแล้วก็คงจะเหลือแต่กันที่มาคนเดียวที่พี่น่ะ ยังไม่ได้ลาเลย โชคดีนะมาเจอมีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่า
ไหนๆวันนี้พี่มัคยอก็ต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมกันที่มานะมีเรื่องอยู่ในใจที่อยากจะบอกกับพี่มัคยอแต่ก็ไม่กล้าพูดออกมาเพราะว่ามันจุกมันแน่นเออมันติดอยู่ในอกเนี่ยคือแบบมันแน่นอกอ่ะ
จับยกออก
มันแน่นอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเต้นกันคุยกันอยู่
ชอบใบเตย
ถ้าอย่างนั้นกันที่มาบอกพี่เลยแล้วกันคือว่ากันที่มา กันที่มารักพี่มัคยอจ้ะ
มีอะไร พี่มา
กันที่มาหารู้ไหมว่าบาเพียวแอบได้ยินคำพูดคำนี้
อะไรกันเนอะกันที่มา เจ้าเป็นถึงลูกสาวของท่านราชครูสิงหราแต่มาบอกรักผู้ชายกลางโลกกลางทางแบบนี้ เจ้าคิดว่ามันดีได้เหรอกันที่มา ที่สำคัญถ้าหากว่ากันที่มา
ก็ กันที่มารักพี่
ไปบอกกับผู้ชายคนอื่น และผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พี่มังคยอ และเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ความเสียหาย มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเจ้าได้นะกันที่มา
แต่ว่ากันที่มารักพี่มัคยอ
กันที่มาฟังพี่เอาไว้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่มังคยอเห็นกันที่มาเป็นแค่น้องสาวพี่เท่านั้น
พี่มังคยอ
และถ้าหากว่ากันที่มา จะให้พี่มังคยอ
พี่มังคยอ
คิดเกินกว่าน้องสาวแล้วก็
ทำไมพี่พูดกับฉันแบบนี้
มันคงไม่มีวันจำไว้กันที่มา
พี่มังคยอ
พี่ไปก่อน
เดี๋ยวสิ กลับมาพูด
สร้างความเสียใจกับกันทิมา
กับฉันให้รู้เรื่องก่อน พี่มังคยอ
ไปก่อนนะ
ทำไมพี่ใจร้ายกับฉันแบบนี้
ลูกสาวของราชครู
ไปไว้เพื่อนไปเว้ย
คงจะมีแต่เจ้าบางเพลียวเนี่ยที่จะช่วยปลอบใจให้นางได้
ไปไป